มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยฉันถูกใจฉันเหลือเกินฉันน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด
สวัสดีครับผม Rofter Rof Love Love นะครับวันนี้นะครับเรามาทำเมนูตำเนื้อนะครับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่เราอยากกินมากเลยนะเราก็เลยมาทำเองซะเลยนะครับ ก็ ฝากดูให้จบด้วยนะครับว่าเราจะทำอร่อยจะแซ่บขนาดไหนนะครับเริ่มจากลวกเนื้อก่อนครับ
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรง
ใส่มะเขือนะครับแต่อันนี้ครับเราไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ ทุกคนเรียกว่าไงกันบ้างครับเราเห็นเขาบอกว่าเขาเรียกว่ามะเขือตอร์ปิโดนะครับผิดถูกยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
จริงๆเธอทำให้คนคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยว่าจีบเธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็
ทีนี้เราก็มาปรุงรสครับ
ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะ
น้ำปลาลงไปนะครับ
จะโอจะอีจะว้าว
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะครับ
ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาว
ใส่ปลาเพื่อความนัวนะครับ
ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
ใส่เนื้อลงไปนะครับ
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้
ได้แล้วครับผม
ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม
กลิ่นหอมมากเลยนะครับน่าจะแซ่บมากครับ
ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยว่าจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมอง ผ่านไปสนคนอื่น
เสร็จแล้วครับทุกคนเป็นไงน่ากินไหมครับ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉัน
เดี๋ยวเราจะลองกินมะเขือดูนะครับไม่เคยกินเลยนะครับกินครั้งแรกนะครับ
เธอ ขอถามตรง
น้ำปลาร้าตามครับ
จีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กัน
อย่างแซ่บอย่างนัวเลยครับ
ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง
อย่างนัว
รักจริงๆล่ะเอ้ยจะโอจะอีจะว้าวเช่นอะไร ชอบจริงๆเธอเอ้ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
ขอฝากความอร่อยนี้ถึงพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับรอดูครับสวัสดีครับ